เกิดมาบนโลกอยู่บนโลกมันก็ต้อง ทำหน้าที่ของโลกใบนี้ไป แต่มันก็มีทั้งสองส่วน ส่วนที่ เป็นโลกของสมมุติ แล้วก็ส่วนที่เราจะนำพาตัวเอง ให้ไปสู่วิมุตติ วิมุตติก็แปลว่าหลุดพ้นไง หลุดพ้นอะไร หลุดพ้นจากโลกนี่แหละ พาให้เราหลุดพ้นจากโลก กามโลก รูปโลก อรูปโลก เราก็ต้องนำพาตัวเราให้ ให้มันหลุดพ้นออกจาก โลกใบนี้ ก็เหมือนอย่างที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละ ก็เป็นการที่เราจะใช้เวลาเพื่อที่จะ นำพาตัวของเราให้ พ้นออกไปจากโลก แต่จะเป็นเฉพาะช่วงเวลา ตอนนี้ ของวัน ในยามแรกของราตรีอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่ถูก จริงๆมันก็ควรจะต้องทำอยู่ตลอดเวลานี่แหละ ทำอยู่บ่อยๆ ทำอยู่เนืองๆ จะมาทำเฉพาะช่วงเวลายามแรก ของราตรี หรือ ยามสุดท้ายของราตรี ที่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเราก็มา หัด ที่จะทำความสงบพิจารณา ถอดถอน ความเป็นตัวตนออกไป รู้เท่าทันตามความเป็นจริง ได้สองเวลามันก็ดี แต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องให้มันได้ทุกๆเวลานะ แต่แน่นอนแหละว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ มันก็ต้องทำงานของโลกใบนี้ด้วย ทำงานตามโลกสมมติไปด้วย สมมติของเราเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ทำสมมติให้ดี สมมติของเราอยู่ในที่ทำงานเราก็ เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง ก็เป็นให้มันดี มีเพื่อนฝูง หรือเป็นประชากรอยู่บนโลกใบนี้เป็นประชากรของประเทศนี้ ก็เป็นประชากรที่ดี มันก็ไม่ได้ดีไปกับใครหรอก ดีกับเรานี่แหละ เราทำความดี แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับคนอื่น สำหรับ ที่ที่เราอยู่ สำหรับคนอื่นคนรอบข้างรอบตัวเราสังคมของเรา มันก็เป็นความดีที่เราได้ทำไว้ มันก็เป็นเรื่องดีให้กับ ทั่วๆไปให้กับสังคม แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย การที่เราได้ทำเรื่องดีมันก็เป็น คุณงามความดีของเรา ทำเรื่องที่ดีเนี่ยมันก็ อยู่บนพื้นฐานของการที่ เรามีธรรมะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตา มีกรุณาให้กับคนอื่น หรือรักษาศีลโดยที่เราไม่เบียดเบียนใคร ทางกายทางวาจาทางใจ มันได้กับคนอื่นก็จริง แต่ที่มันได้มากที่สุดก็คือได้กับตัวเรานี่แหละ ได้กับตัวเอง เป็นการที่ เราได้ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของตัวเราเอง เพราะการที่เราจะทำดี ออกไปในภายนอก มันก็ต้องเริ่มที่ใจนี่แหละ มโนบุพพังกมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นนาย มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วจากใจ เพราะฉะนั้นก็เริ่มที่ใจ เริ่มที่เราเองก่อน แล้วมันก็ไปเผื่อแผ่ไปข้างนอก ในการที่เราจะเริ่มทำความดีให้กับตัวเอง ให้กับ ข้างนอกเนี่ย มันก็ต้อง เริ่มที่ มีความรู้เท่าทันจิตใจของเราเสียก่อน ก็คือมีสตินั่นแหละ เพราะฉะนั้นสติก็จึงเป็น พื้นฐาน เป็นคุณธรรม สำคัญ เป็นคุณธรรมที่มันเป็น หลักใหญ่ของธรรมะทั้งปวง ธรรมะทั้งปวง จะเจริญงอกงามได้ ก็เจริญงอกงามบนพื้น พื้นสตินี่แหละ ถ้าเรามีสัมมาสติที่ดี มีสติที่รู้เท่าทันกาย รู้เท่าทันใจ รู้เท่าทัน ความคิดอารมณ์ของเรา เราก็ จะเจริญคุณธรรมต่างๆได้ขึ้นณตรงจุดนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นความอดทนอดกลั้น ไม่ว่าจะเป็นความ มีเมตตา ความกตัญญูกตเวทิตา สัจจะ ธรรมะ อย่างนี้สัจจะคือความจริงความซื่อตรง ธรรมะคือความข่มใจการฝึกตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ เริ่มที่สติ สติที่เราจะ ระลึกรู้ว่าใจของเราเนี่ย มันมีสถานะเป็นยังไงณตอนนั้น ถึงมันจะดีถึงมันจะไม่ดีพอเรามีสติมันได้กดปุ่ม กดปุ่มเริ่มที่เราจะทำความดีได้ เพราะฉะนั้นสติก็จึงเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องฝึกให้ดี คอยมีสติที่มันไม่เลือนหลง คอยมีสติที่มันแจ่มชัด ไม่เลือนหลง สำคัญมาก เราจะเข้าสมาธิดีมีความตั้งมั่นในอารมณ์ยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าปราศจากสติ ที่เป็นสัมมาสติอยู่แล้ว สมาธิมันก็เป็นมิจฉาสมาธิได้ ความสงบใจ ที่มัน เป็นความสงบใจจาก โลภะโทสะโมหะ ไม่มีโกรธ ไม่มีเกลียด มันก็ใช่อยู่ แต่อย่าลืมว่าการที่เราทรงอารมณ์ ทรงไว้เฉยๆมันก็ยังประกอบไปด้วยโมหะอยู่นะ คือความหลงความยึดติดความ ที่เราอยากจะไปนอนพักนอนแช่นอนเนื่องอยู่ในอารมณ์นั้นๆนานๆ มันก็มี โมหะที่คอยควบคุม คอยบงการให้เราอยู่อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสัมมาสติที่มันแจ่มชัด มันก็จึงจะได้กำจัดความหลงด้วย ความหลงที่เราจะหลงไปแช่อยู่ในอารมณ์ ได้ถอดถอน ความรู้ ของเรา ได้ถอดถอนตัวของเรา ไม่ให้จมนอนเนื่องไปในอารมณ์ นั้นๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นอารมณ์นิ่งๆเฉยๆ จากการที่เราเข้าสมาธินั่นก็คือภวังค์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเข้าภวังค์เนี่ยมันก็ยังประกอบไปด้วยโมหะอยู่นะ ก็เหมือนที่ หลวงตาท่านเทศน์นั่นแหละ เข้าสมาธิทรงสมาธิได้อย่างชำนิชำนาญ ก็นอนกอดสมาธิเอาไว้ จนหลวงปู่มั่นนี่ต้องมา ลากออกมา แต่ก็ไม่ได้ลากธรรมดาธรรมดานะ ก็ต้องมีฟาดฟันเหตุผลกันหน่อยหนึ่ง ท่านจะนอนตายในสมาธิเหรอ เนี่ยสมาธิเนี่ยมันกิเลสทั้งแท่งเนี่ยรู้ไหม มันจะนอนตายไปกับสมาธินั่นแหละ เอ้า ถ้าไม่มีสมาธิแล้วมันจะเดินมันจะไปยังไง ไม่มีสมาธิแล้วมันจะไปได้ยังไงธรรมะเนี่ยปัญญาเนี่ย สมาธิอันนี้มันก็เป็นสมุทัยทั้งแท่งนี่แหละ นี่มันก็ลงกันอย่างนี้นี่ เพราะอะไร เพราะว่ามันก็เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อนั่นแหละ เรามีความพอใจอยู่แค่นี้ ไม่ไปต่อ ไม่เอาความสงบที่เรามีไม่เอาสติที่เรามี เอาไปพิจารณาต่างๆตามความเป็นจริง ไม่เอาไปพิจารณาสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจิตใจ ให้ใจของเราเนี่ยได้รับรู้ สภาพของมันแต่ละอย่างเป็นไปตามความ เป็นจริงของมัน อย่างร่างกายอย่างเงี้ย มันสวยมันงาม มันน่ายินดีน่ายึดติดไหม แน่นอนแหละ พระพุทธเจ้าก็ดีเหล่าสาวกอรหันต์ ที่ ผ่านไปแล้ว ท่านก็ เห็นนั่นแหละเห็นซึ้งที่ใจนั่นแหละว่า มันก็ไม่ใช่เป็นของสวยของงาม ไม่ใช่เป็นของที่ควรค่าแก่การ ยึดถือติด แล้วก็ชื่นชมยินดี แต่เราลองสำรวจใจของเราดูสิ ไม่ต้องอะไรมาก ในระหว่างวันนี่แหละ ที่เรายังต้องพบปะผู้คน หรือไม่ก็ ผ่านตาผ่านเข้าไปในทีวี เห็นอันโน้นเห็นอันนี้ในทีวี ละครบ้าง โฆษณาบ้าง ข่าวบ้าง พอเราดูไปแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีความ เห็นผิดเกิดขึ้นบ้างไหมในจิตใจของเรา มีความเห็นผิดไปจากความเป็นจริงไหม เห็นว่ามันเป็นบุคคล เห็นว่ามันเป็นของสวยของงามไหม หรือ ใจของเรามีสติรู้เท่าทัน แล้วเห็นว่ามันเป็นของไม่สวยไม่งาม เห็นมันเป็น สิ่งปฏิกูลโสโครก เห็นว่ามันเป็นธาตุสี่ เราลองสำรวจใจของเราดู ถ้าสัดส่วนของ ใจของเราเนี่ยมันอยู่กับว่า มันเป็นของสวยงามเป็นของน่ารักน่าเอ็นดูน่ายินดีน่ารักใคร่พอใจ มีความเพลินทำให้ความเพลินของเราเนี่ยมันเกิดขึ้น อันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าเราจะดีแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าความเห็นผิด จากความเป็นจริงมันมีกำลัง มันมีกำลังอยู่ในใจถึงแม้ว่าเราพยายามจะ คัดค้าน ความรู้สึกเหล่านั้น พยายามจะ พิจารณา แต่ผลสุดท้ายก็ตัดสินกันที่ใจของเรา ว่า ใจของเราเห็น แบบไหน รู้สึกแบบไหนอยู่ในใจของเรา ถ้าเราเห็นไปตามสมมุติ เห็นไปตามว่ามันเป็นของน่ารักใคร่ยินดีพอใจ มันสวยงาม แล้วก็ยิ่งทำให้เราเพลิน เผลอเพลินไปกับมันนานๆ อันนี้ต้องระวัง แต่ถ้ามันยังอยู่ในกระบวนการต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ เราก็จะไม่เผลอเพลิน ไปนาน ก็หมั่นที่จะคอยพิจารณาถึงแม้ว่า มันอาจจะรบไม่ชนะ คือ มันก็ยังพอเห็น เป็นความสวยงามเป็นคนสัตว์บุคคลตัวตนคือเห็นไปตามสมมุตินั่นแหละ สมมุติมันยังครอบใจอยู่ สมมุติมันยังมีกำลัง กับใจอยู่ แต่ตอนที่เรามีสัมมาสติเกิดขึ้น มันก็ได้มีการสู้กัน มีการสู้รบกัน มีการที่เราจะมีใช้ปัญญาที่จะไปพิจารณาคัดค้านต้านทานความเห็นของใจที่มันไหลไปตามสมมุติ อย่างแน่นอนล่ะสมาธิก็เป็นสิ่งจำเป็น ถ้าเรามีความสงบใจตุนไว้เป็นทุนเดิมที่ดี เราก็จะ พิจารณาแล้วเนี่ยมันมันก็สะดวกสบายแก่ใจสะดวกสบายแก่การพิจารณาของเรา การที่สมมติมันจะมีกำลังมาครอบใจยึดใจของเราไปมันก็ไม่ง่าย แต่ถ้าความสงบใจของเราน้อย ความสงบใจของเราไม่มี มันก็มีแค่สติ กับปัญญาที่มันอ่อนกำลังไปสู้กับมัน แน่นอนแหละ เรากองทัพน้อยนะกำลังน้อย มันจะไปสู้กับกองทัพใหญ่ๆมันก็สู้ยาก อย่างเก่งก็ได้แค่รักษาเมืองให้มันไม่แตก แต่อย่างน้อยมันก็ยังดี ที่ พื้นฐานของเราเนี่ยมันยัง ไม่เสียไป ความมีแก่ใจของเราก็ยังไม่เสียไป ไม่เสียไปยังไง ก็คือเรายังมีแก่ใจที่เราจะเดินบนทางเส้นนี้ คอยเป็นเสาค้ำยันไม่ให้เรามันเอ็นล้มพับลงไป ความ มุ่งหน้า ความมุ่งมั่น ที่จะ ตะเกียกตะกายทวนกระแสของวัฏฏะวนอันนี้ ตะเกียกตะกายที่จะไปให้มัน หลุดพ้นออกจากวัฏฏะวนอันนี้ มันก็มีกำลัง มันก็ยังเป็นเครื่อง ก็เรียกว่าเป็นกำลังหนุนน่ะ ทำให้เราไม่เสียหลักไม่เป๋ไปมากจนเกินไป แต่ก็อย่าประมาท เพราะว่า ความเพลินความยินดี ความเพลิดเพลินไปในกามเนี่ยมันมีกำลังมากๆเนี่ย มันก็คอยมาเจาะนั่นแหละ เหมือนเรามีตุ่มน้ำอยู่มันก็มาเจาะทีละหน่อยแตกเล็กๆ แตกหลายๆอันเป็นรอยแตกรอยร้าวหลายๆอัน น้ำมันก็ไหลออกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะรักษาตัวได้ยาก โดยเฉพาะอย่างพวกที่ เป็นนักบวชด้วยแล้วเนี่ย โดนเจาะบ่อยๆ เจาะเรื่อยๆแล้วก็ อุดไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะอุดตรงไหนอย่างเงี้ย แน่นอนแหละมันก็ ทำให้ ความคิดความอ่านอารมณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะโดนดึงไปแหละ โดนดึงไปทางกามความเพลิดเพลินทางกามมากๆไม่แคล้วก็ต้อง สึกไป อยู่ไม่ได้ แต่เราเป็นฆราวาส เราก็ ก็ต้องพยายามรักษาเหมือนกัน ยิ่งเป็นฆราวาส ยิ่งต้องรักษาให้ดี รักษาตัวให้ดี เพราะอะไร เพราะการที่เป็นนักบวชเนี่ยมันก็มีข้อ จำกัด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน เหมือนเหมือนล้อม รั้ว ล้อมกำแพงเอาไว้ให้แล้ว มันก็ถ้าเราอยู่ในนี้มันก็ปลอดภัย แต่การที่เราเป็นฆราวาส เป็นผู้ครองเรือน รั้วตัวนี้ ก็ไม่มี หมายถึงว่าเราก็ต้องสร้างรั้วขึ้นมาเองนะ คอยที่จะปกป้อง ป้องกัน รั้วก็จะไม่แน่นหนามาก เหมือนกับ ของนักบวช นักบวชก็หลายอย่างทำไม่ได้หลายอย่างเลยใช่ไหม เราก็รู้ๆกันอยู่ แต่รั้วที่ฆราวาสเนี่ยสร้างได้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ก็บอกว่า รักษาตัว ถึงแม้ว่ามันจะไม่แน่นหนาเท่ากับการเป็นนักบวชเนี่ยแต่ก็มีรั้วที่ให้รักษาตัวให้ได้ที่เราต้องสร้างให้ได้ทำให้ได้ก็คือศีลของเราศีลห้า ถ้าเรามีศีลห้าเป็นรั้ว ศีลของเราบริบูรณ์รั้วของเราก็แข็งแรง พอรั้วของเราแข็งแรงเนี่ยเรื่องวุ่นวายทางจิตใจก็ไม่มาก แต่เรื่องวุ่นวายทางจิตใจของเราไม่มาก เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนใคร เหตุของการที่เราไม่ได้เบียดเบียนใคร มันก็ทำให้เรื่องวุ่นวายมันน้อย แต่ มันมีแต่นะ แต่ไม่ใช่ว่ากามมันจะไม่เล่นงานของเรานะ กามมันก็เล่นเล่นงานเราได้นะ เพราะฉะนั้นการที่เรา อยู่แค่ในรั้วนี้เนี่ย มันยังไม่ปลอดภัยซะทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังมีข้าศึกอยู่ข้างนอกไง ก็เหมือนกับ เราพยายามแค่ป้องกันอย่างเดียว ศัตรูมันก็มาเรื่อยแหละ ตราบใดที่มันยังมีศัตรูอยู่เนี่ย เราก็อยู่ในรั้ว ก็ยังปลอดภัยใช่ไหม ถ้ารั้วเรายังแข็งแรง แต่ถ้าเราเบื่อที่จะสู้ เบื่อที่จะสู้รบยืดเยื้ออย่างนี้เนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไร ก็ต้องรักษารั้วให้แข็งแรงนะ สะสมกำลังสะสมไพร่พล สะสมไพร่พลแล้วก็สะสมอาวุธ แล้วก็สะสมทักษะ การสู้รบ สะสมเสบียง สะสมกลยุทธ์ แล้วก็ บุกไป บุกไปตีเมือง ตีเมืองกิเลสบ้าง ถ้าเราตีเมืองมันแตกแล้วเนี่ย มันก็สบายแหละ เราก็ไม่ต้องสู้แล้วใช่ไหม ยึดเมืองเขาได้แล้วนี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง หมั่นที่จะ มีสติเป็นพื้นนะ มีสติคอยเป็นพื้น คอยสำรวจใจบ่อยๆ แล้วก็ อะไรที่มันจะคอยสังเกตง่ายที่สุดก็คือ เราเผลอเพลินไปทางกามมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเผลอเพลินไปทางกามมากๆ อันนี้ก็เป็นเครื่องชี้วัดนั่นแหละว่า แทนที่เราจะเดินหน้า เราก็จะเดินช้าลง ดีไม่ดีก็เดินถอยหลัง ถ้าเราสังเกตให้ดีสำรวจ กิจวัตรประจำวันของเราให้ดีเนี่ย มันก็จะช่วยได้เยอะ อย่างเช่น ถ้าเรา อยากจะแบ่งเวลาช่วงเวลาเอาชั่วโมงนี้ หกโมงถึงทุ่มหนึ่ง เราจะมาทำวัดสวดมนต์อย่างเงี้ย แต่พอทำงานค้างอยู่ หรือดูละครค้างอยู่ มันก็ เริ่มแล้วนะเริ่มที่จะมาวัดกำลังใจแล้วว่าเฮ้ย เราจะเอายังไง เราจะใช้เวลาไป เพลินไปทางกามไหม หรือว่าเราจะหักใจเอามาทำความดี มีการทำวัดสวดมนต์ที่เราตั้งใจเอาไว้เป็นต้น ซึ่งถ้าเราพยายามหักได้เนี่ยกิจวัตรที่มันจะทำให้ เราเพลินไปในกามมันก็ น้อยลงใช่ไหม มันอดทนก่อน อดทนที่จะไม่ทำ พออดทนไม่ทำ บ่อยๆได้ เราก็จะเห็นถึงความว่า เราไม่ต้องไปดูก็ได้ไม่ต้องไปเสพมันก็ได้นี่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนักหนา พอใจเรา เริ่มที่จะ จางคลาย จากความยินดีพอใจในกาม อันนั้นไปได้เนี่ย เราก็ ไม่มีขยะ เข้ามาใน กิจวัตรของเราเยอะ ใจเราก็จะ มีแต่น้ำดีๆเติมเข้ามา กิจกรรมน้ำดีเติมเข้ามาเรื่อยๆ พอเติมมาเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆมีกิจกรรมที่เพลินไปทางกามกิจกรรมสนับสนุนความ ให้กิเลสมันมีอำนาจมันก็จะโดน ถอยลงไปถอยลงไป แล้วไง เราก็จะ ค่อยๆที่จะ คิดก็คิดไปในทางติตรึกที่เป็นธรรมะมากขึ้น คิดตริ ตรึก ไปใน ทางที่ เราอยากจะออกจากกามมากขึ้น แต่แน่นอนนะถ้าเรายังเสพ แบบเก่าๆอยู่นะ มันก็ยังยากอะ่ะเพราะว่า ความคิดติตรึกของเราเนี่ยมันก็จะเป็นไปเพื่อ ความเพลินยินดีในกาม พอเราเริ่มไม่ไหวเราก็ อยากจะออกแล้วอยากจะสู้ มันก็ยื้อยื้อยุดยุดจุดกระชากกันไปใช่ป่ะ แต่ถ้าเราค่อยๆพยายามหั่นกิจกรรมที่มันทำให้เรายินดีเพลิดเพลินในกามออกไปเรื่อยๆได้เนี่ย มันก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งของเรา ที่เราเสพกามน้อยๆ เสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มันเป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่นยินดี เผลอเพลินไปในกามทั้งหลาย พอมันน้อยไปได้เนี่ย เราก็ เรียกว่าใจเราใจเรามันจะไม่ได้อยากไม่ได้หิวโหยไปในทางกามมัน พอมันไม่หิวโหยไปทางกามเนี่ย มันก็ ทำให้เราเนี่ย คล่องตัวในการที่เราจะพิจารณาด้วย คล่องตัวในการที่เราจะทำความสงบด้วย แล้วก็ ไม่เสี่ยงใช่ไหม ชีวิตเราก็จะไม่ซุ่มเสี่ยง กับการที่จะไปเป็นทาสของมันอีก ไม่โดนจับ ไปขังอยู่ในวังวนของวัฏฏะได้ง่ายๆมันเก่า ก็ต้องมีสติ บนพื้นฐานในนี้มีสติ ที่ แจ่มชัด ไม่เลือนหลง เห็นกายอันหนึ่ง เห็นใจอันหนึ่ง เห็นความคิดเห็นอารมณ์ในจิตใจของเรา คอยเฝ้าดูสังเกตมันอยู่อย่างนั้นนะเป็นพื้นฐาน ทำให้ชำนาญไปเรื่อยๆ